นี่นะคะทุกคนกะหรี่ปั๊บของเรานะคะ อุ๊ยทำแบบนี้แล้วมันจะเนียนขึ้นนะคะทุกคน ปั่นแล้วนะ ก็จะใช้เวลาทอดนะคะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ หกถึงแปด นาทีนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเรา Snow Story ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Snow Story นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Snow ครัว วันนี้ครัวของเรานะคะจะมาทำกะหรี่ปั๊บ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะหนึ่งนะคะก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เราจะใช้ทำทั้งแป้งชั้นนอกแล้วก็แป้งชั้นในเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น ถั่วเขียวเราะเปลือกนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทราย อุ๊ยผิด น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็เป็นน้ำมัน น้ำมันแล้วแต่เราจะใช้เลยนะคะ ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์มหรือว่าน้ำมันพืชทั่วไปได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ นี่น้ำเปล่าหนึ่งถ้วย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งชั้นนอกกันนะคะ แป้งชั้นนอกของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ครั้งนี้เราจะใช้ สามร้อย กรัมนะคะ แป้งหอมหอม ชั่งแล้วก็ร่อนเลยนะคะ เรียบร้อย นี่คือแป้งที่เราร่อนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเตรียมแป้งชั้นนอกนะคะ โดยเราจะผสมน้ำนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำมันนะคะ ในแป้งที่เราร่อนไว้เมื่อกี้นะคะ เกลือ เกลือครึ่งช้อนชา ใส่ไปในน้ำเลย น้ำตาลทรายช้อนครึ่งนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเลย คนให้เข้ากันนะคะ อ่า ละลายแล้วนะคะ แล้วเราก็เทไปในแป้งที่เราร่อนไว้เลยนะคะ ค่อยๆใส่ไปทีละน้อยนะคะ แล้วก็ คน นี่นะคะ แป้งชั้นนอกของเรานะคะ ก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆให้ มันเนียนๆประมาณนี้นะคะ หลังจากได้แป้งอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแบ่งเป็นลูกให้เท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวแป้งชั้นนอกของเรานะคะ เราจะแบ่งเป็นแป้งโปะหน้าไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแป้งโปะหน้าเราเอามาทำอะไร แบ่งไว้นิดนึง เมื่อเราแบ่งเป็นก้อนประมาณละเท่าๆกันแล้วนะคะ เราก็จะทำการคลึงก่อนนะคะ นี่แป้งโปะของเรา แล้วก็อันนี้แป้งสำหรับทำขนม ชั้นนอกของเรานะคะ เดี๋ยวเราแรปนะคะให้สนิทนะคะ เพื่อพักแป้งชั้นนอกไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งเนี่ยเนียนมากขึ้นนะคะ แรปกันเลย ต่อไปเรามาทำแป้งชั้นในกันนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เราจะใช้ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เดี๋ยวชั่งแป้งกันก่อนนะคะ หนึ่งร้อย กรัม สำหรับแป้งชั้นในนะคะ เราก็จะใช้แค่น้ำมันกับเกลือในการผสมนะคะ จะไม่มีน้ำกับน้ำตาลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ เกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำมันสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันสองช้อนโต๊ะก็ค่อยๆเทเหมือนเดิมนะคะ ตึบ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  เดี๋ยวเอาหนึ่งช้อนโต๊ะไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมากวนแป้งกัน กวนไปทางเดียวกันนะคะ ครั้งนี้ขอ ไม่ใส่ถุงมือแล้วนะคะ แต่ว่าเราล้างมือแล้วนะคะ อุ๊ยทำแบบนี้แล้วมันจะเนียนขึ้นนะคะทุกคน ชวบ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาแป้งชั้นในของเรานะคะ ก็เดี๋ยวรอให้แป้งชั้นนอกนะคะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเราเอามาประกบกันนะคะ นี่ก็คือแป้งชั้นนอกที่เราพักไว้ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำแป้งชั้นนอกแล้วก็ชั้นในมาประกบกัน แล้วก็พักไว้อีก สามสิบ นาที ก็บี้บี้บี้ อันนี้คือชั้นนอกนะคะ เดี๋ยวเราบี้ ออกนิดนึง แล้วก็ นำชั้นในมาประกบ บี้แบนๆหน่อยนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ห่อให้ชั้นนอกและชั้นในนะคะ ห่อแบบ นี่ ห่อชั้นในให้มิดนะคะ นี่นะคะหน้าตาของ แป้งชั้นนอกและในประกบกันเสร็จแล้ว แล้วก็มีแป้งยาวๆ คือแป้งโปะหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวเราจะซีลพักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีเหมือนเดิมค่ะ ต่อมานะคะทุกคนเราจะพาไปทำไส้ถั่วนะคะกะหรี่ปั๊บไส้ถั่วเนาะ ในการเตรียมไส้ถั่วของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเลยของการทำก็คือต้องนำถั่วนะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ก็อยู่ให้น้ำใสเลยก็อยู่ที่ประมาณ ห้า น้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็แช่ทิ้งไว้อย่างน้อย สาม ชั่วโมงนะคะ หรือว่าแช่กลางคืนทิ้งไว้แล้วก็ทำตอนเช้าได้เลยนะคะ เพื่อให้แป้งค่ะสุกง่าย เออเพื่อให้ถั่วนะคะสุกง่ายเนาะ เทเข้าไปบนผ้าขาวบางเลยนะคะ ชืบชืบ หลังจากแช่แล้วน้องถั่วของเราก็จะมีเมล็ดโตขึ้นเลยนะคะ อวบอิ่ม นี่เราก็ทำรูตรงกลางนะคะ ให้ไอมันผ่านขึ้นมานะคะ น้องถั่วจะได้สุกเท่าๆกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราทำการนึ่งเลยนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ นี่เราก็นึ่งน้องถั่วนะคะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ สิบห้า นาทีแรกนะคะ เราก็มากลับถั่วนะคะ เพื่อให้สุกเท่ากันเนาะ แล้วก็นึ่งจนครบ สามสิบ นาที ตอนนี้นะคะ เราปิดแก๊สแล้ว แล้วเราก็กำลังพักน้องให้เย็นนะคะ ก่อนที่จะนำไปปั่นนะคะ นี่น้องถั่วเขียวเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปปั่นถั่วเขียวตรงนี้กันก่อนนะคะ ตักใส่โถปั่นก่อนเลยนะคะ ชึบชึบชึบ ปั่นแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวดูเนื้อก่อนนะคะ โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปผัด เอาไปกวน เอาไปทำอะไรดี เอาไปผัดก่อนนะคะ เนื้อก็ประมาณนี้นะคะ โอ้ไส้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไส้เยอะมาก เดี๋ยวเราไปผัดไส้กันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ก็ก่อนที่เราจะเปิดไฟนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้ใส่ตามชอบเลยนะคะ จะเป็นน้ำตาลทราย แดงหรือว่าขาวก็ได้นะคะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นแป้งนะคะ วิธีการนะคะก็คือ ในนี้จะเป็นทั้งแป้งชั้นนอกแล้วก็ชั้นในแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะรีดแป้ง รีดสองรอบนะคะ แล้วก็ทำการหั่น เพื่อเตรียมปั้นกะหรี่ปั๊บนะคะ มาเลย รีดให้ปลายบางๆนะคะ แล้วก็ม้วนเข้านะคะ ก็ตบตบหัวท้ายเนาะ มันยาวไปนะ แล้วก็คลึงอีกรอบเนาะ เราจะคลึงสองครั้งนะคะ โอเค เราก็จะทำการม้วนเหมือนเดิม ค่อยๆม้วนนะคะ ให้มันแน่นๆนะคะ มันจะได้เป็นก้นหอยที่สวยงาม เหมือนเดิม แล้วเราก็แบ่งนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นแป้งโปะที่เราแบ่งไว้จากแป้งชั้นนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งแป้งโปะให้เท่ากับจำนวนชิ้นของกะหรี่ปั๊บที่เราเตรียมไว้นะคะ เหมือนเราจะเตรียมแป้งโปะไว้น้อยชิ้นเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิ้นหนึ่งก่อนนะคะ เอาก้นหอยสวยๆไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ทำการรีดนะคะ อันนี้ก็จะค่อยๆรีดนะคะ เพื่อไม่ให้ทำลายลายก้นหอยของเรานะคะ นี่ค่อยๆรีดนะคะ เพราะว่ารีดแรงเดี๋ยวว่าลายแตกนะคะ แตกแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้แป้งโปะไปนิดนึง เดี๋ยวเรานำไส้นะคะมาห่อนะคะ ไส้ก็ที่เราผัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปั้นเป็นก้อนๆประมาณนี้นะคะ หรือว่าใหญ่ไป หรือว่าเราทำยังไงดีเนี่ย แล้วก็เอามา ประกบกันอย่างนี้นะคะ ให้มันติดติดกันหน่อย ที่จริงปลายนี้นะคะ อาจจะชุบน้ำสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มันติดกันเนาะ เมื่อกี้ไส้คงใหญ่ไปนิดนึงนะ นี่ลายมันก็จะเห็นลายประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวเรามาทำเกลียวกัน มาค่ะ ขั้นตอนสำคัญคือการบิดเกลียว ก็จะ บีบ พับ อ่า บีบ พับ นะคะ นี่อันแรกของเรานะคะ ก็ อันนี้นะคะจะสื่อว่าครั้งแรกไม่เป็นไรดูอันต่อไปนะคะ ครั้งแรกก็อาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอทำเรื่อยๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูทีเดียวเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ ก็เดี๋ยวใส่กะหรี่ปั๊บไปเลย จะใช้ไฟกลางนะคะ ไฟอ่อนหรือกลางก็ได้นะคะ เน้นน้ำมันให้ท่วม กะหรี่ปั๊บนะคะ ยัง ก็จะใช้เวลาทอดนะคะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ หกถึงแปด นาทีนะคะ จะทอดให้มันเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ แล้วค่อยตักออกเนาะ นี่นะคะทุกคนกะหรี่ปั๊บของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกนะคะเครียดเลยตอนที่ปั้นนะคะ ก็ก็ยังปั้นไม่สวย แต่พอไปทอดแล้วนะคะ มันก็ดูดีขึ้นเลยนะคะ กว่าตอนปั้นเนาะ แอบมีไหม้ตรงนี้นิดนึง ดูอันแรกที่เราปั้น ใหญ่มากนะคะ แต่พอทอด มาแล้วมันก็สวยขึ้นนิดนึง อันนี้ทุกคนให้อภัยอยู่แล้วเนาะ เรารู้ ลองชิมดูก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ ชิมอันนี้ดีกว่า อืม แป้งอร่อย กรอบๆ แต่แอบมีเค็มๆ เค็มตอนไหน อืม เค็มตอนเราใส่เกลือตอนแป้งชั้นนอกแน่นอน อันนี้ก็จะปั้นแป้งหนามากเลยนะคะ กัดไปแล้วสองคำยังไม่ถึงไส้เลย อืม ถึงไส้แล้ว อืม ไส้ของเรานะคะ ถ้าเต็มสิบคะแนนอะ ให้เจ็ด ก็กินได้อยู่นะคะ อืม อร่อย อร่อยอยู่นะ สำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะทำอะไรอย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พวกเรา Snow Story ด้วยนะคะ บ๊ายบาย กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะทุกคน